วัสดีครับผม โอ้โห แนวทางเมื่อวาน ที่วางไว้ให้หน้าช่องก็อะไรของนิวคาสเซิลเนี่ยแต่เกมโคตรมันแต่ว่าคนเล่นสายนักลงทุนก็โอ้โห กุมกำมับกันหนักเลยสำหรับนิวคาสเซิลเมื่อวานนะครับจบสกอร์ไปสี่ประตูต่อสี่เจอกับน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์ไม่เป็นไรนะครับผมถึงหน้าช่องจะว้าวุ่นแต่ในครอบครัวตัวขนมหวาน สิบเค มาตามนัดแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปด้วยในบ้านของเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับเก้าวันติดๆแล้วสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้ในบ้านก็แสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวเบนซ์ขึ้นให้ดูว่ามันสุดจัดกันขนาดไหนตัวขนมหวานอย่างเอซีมิลานนะครับผมนำเขาก่อนโดนเขาตีเสมอโดนแซงแต่พลิกกลับมาชนะสามประตูต่อสองก็แสดงความยินดีกับพี่ๆในบ้านด้วยนี่แหละครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้อ่าพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้อยู่ในบ้านของเบนซ์เซ็นเตอร์ลองเปิดใจสักนิดนึงมาทำความรู้จักกันมาพูดคุยกับเบนซ์เซ็นเตอร์เดี๋ยวจะรักกันเองง่ายนิดเดียวนะครับช่องทางการเข้าบ้านนะครับผม บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ว่าอย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรือไปดูใต้ที่คอมเมนต์ได้เลยเบนซ์จะทิ้งช่องทางการเข้าหมู่บ้านจะทิ้งช่องทางการเข้าครอบครัวของเบนซ์ไว้ให้นะครับอย่าลืมนะ บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับทักมาสอบถามน้องแอดมินและก็เข้าหมู่บ้านของเบนซ์เซ็นเตอร์ได้เหมือนเช่นเคยนะครับและก่อนอื่นใดพี่ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับเบนซ์และก็ทีมงานจะทำคอนเทนต์ดีๆทำคลิปวิเคราะห์ดีๆมาฝากพี่ๆในช่องทางของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกๆช่องทางด้วยนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโปรแกรมฟุตบอลก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยไล่เลียงมาตั้งแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิกาสเปนกันโชซิดาอิตาลีลีกใหญ่ๆของยุโรปก็เตะกันเช่นเคยรวมไปถึงบอลนอกกระแสบอลลีกเล็กๆวันนี้จัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเช่นเคยนะครับไม่รอช้าดีกว่าสำหรับ matchday หนึ่งคู่เน้นๆวันนี้นะครับเบนขอมองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.จะเป็นทางสิงห์บลูเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการเยือนของหมาป่าวูฟแฮมป์ตันนะครับคู่นี้ต้องบอกได้ว่า head to head ที่เจอกันนะครับในฤดูกาลนี้เจอกันมาหนึ่งครั้งในบ้านวูฟแฮมป์ตันเป็นทางวูฟแฮมป์ตันที่เปิดบ้านชนะเชลซีมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานนะครับของเจ้าบ้านอย่างเชลซีผลงานโดยภาพรวมต้องบอกว่าไม่เข้าตากรรมการเลยผลงานค่อนข้างที่จะดู ไม่ขี้เหร่และก็ไม่ดีอยู่ในช่วงกลางๆตอนนี้หลังลำดับสิบของตารางคะแนนนะครับส่วนทางวูล์ฟแฮมป์ตันผลงานของพวกเขาก็ไม่แตกต่างกับเชลซีหรอกนะครับนัดล่าสุดวูล์ฟแฮมป์ตันก็เพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สี่ประตูต่อสาม โดนคอบบี้ไมนูเจ้าหนูยิงนาที เก้าสิบ บวก เจ็ด นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโดนเจ้าหนูคอบบี้ไมนูยิงลูกที่สี่ส่วนทางเชลซีหนักกันไปใหญ่เลยนะครับคือนัดล่าสุดนะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับเตะที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเชลซี สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับถึงผลงานภาพรวมเชลซีอาจจะดูไม่ดีแต่ถ้าเรามองถึงเชลซีเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เก้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเชลซียังไม่แพ้ใครมาเลยถือว่าผลงานในสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่อนข้างที่จะดีแล้วมาเจอวูล์ฟแฮมป์ตันวันนี้ทั้งๆที่ตัวเองได้เล่นในบ้านแต่อย่าลืมว่าวูล์ฟแฮมป์ตันในการเล่นไปเป็นเกมเยือนในการที่วูล์ฟแฮมป์ตันออกไปเป็นเกมเยือนพวกเขาผลงานก็สุดยอดเหมือนกันเพราะว่าในการที่วูล์ฟแฮมป์ตันออกไปเป็นเกมเยือนสี่เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะสองเกมและเสมอสองเกมนัดนี้จะเป็นนัดที่มันสุดๆเหมือนกันแต่ยังเชื่อศักยภาพเชลซีวันนี้ว่าจะเป็นวันที่ดีเพราะว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับผมเล่นในบ้านของตัวเองแถมเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วด้วยรวมไปถึงตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆนะครับทยอยกันกลับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันวันนี้นะครับที่ก่อนหน้านี้ไปรับใช้ทีมชาติก็กลับมาแล้วนะครับผมมาโลกุสโตนะครับแบ็คขวาก็กลับมาแล้วเอ็นคุนคูนะครับกองกลาง แนวลุกนะครับกองกลางตัวลุกเบอร์สิบก็กลับมาแล้วสามคนนี้คาดการว่าจะได้ออกเป็นสิบอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแน่นอนแต่หนึ่งอย่างว่าเราจะลืมว่าตัวทีเด็ดของวูฟแฮมตันก็มีเหมือนกันอย่างเปโดเนโตต้องระมัดระวังกันไว้เลยด้วยกระแสวันนี้เชลซีเปิดมากำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่อนข้างที่จัดสวยจัดๆเลยหนึ่งอย่างเลยวันนี้ได้เล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์สองเลยได้เล่นต่อหน้าแฟนบอล อ่าตัวเองด้วยนะครับผมวันนี้รักเลยชอบเลยหนึ่งตัวเน้น matchday หนึ่งคู่วันนี้เบนให้เลือกเชียร์ที่เชลซีเปรมปีอุลาอย่างแน่นอนจะเก็บสามแต้มได้และจะอัดวูฟแฮมตันเป็นเละเละเป็นขี้เลยก็ว่าได้วันนี้ให้เลือกเชียร์ที่เชลซีได้เลยนี่คือหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องที่เบนซ์นำมาฝากให้กันก่อนใครชอบเหมือนกันก็ขึ้นรถกลางมามานะครับใครไม่ชอบก็ขัดกันได้นะครับชอบจัดขัดสวนก็ว่ากันไปนะครับและก่อนอื่นใดนะครับพี่ท่านใดอยากได้แนวทางที่มันมากกว่าในโลกออนไลน์ก็ลองเปิดอกเปิดใจนะครับลองเปิดใจสักเสี้ยวหนึ่งนะครับหัวใจมีสี่ห้องเอา ออกมาสักหนึ่งหน้าต่างอ่ะอ่ะมาทำความรู้จักกับเบนซ์เซ็นเตอร์แล้วพี่ๆจะรักกันเองนะครับที่นี่เลย บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้านะครับนักฟุตบอลยังต้องมีโค้ชนักเสี่ยงโชคต้องมีเซียนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับเบนซ์เซ็นเตอร์ชื่อนี้การันตีคุณภาพครับแก้วอยู่แล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับเหมือนเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เบนซ์และก็ทีมงานด้วยนะครับจะนำคอนเทนต์ดีๆมาฝากเหมือนเช่นเคยสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม